สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมเจ้าต้นกุหลาบที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งทิ้งไปนะครับ แล้วก็ปุ๋ยที่ผมใช้นะครับ ถ้าท่านไหนที่ยังไม่เคยรับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับ จากวันที่ผมตัดแต่งกิ่งไปนะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยกระตุ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณเกือบๆ3สัปดาห์นะครับ ต้นกุหลาบของผมก็ทำการออกดอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นกุหลาบต้นนี้นะครับเป็นสายพันธุ์เลื้อยนะครับจำเป็นที่จะต้องทำโครงให้เขาเลื้อยนะครับ แต่ว่าผมไม่มีเวลาเลยนะครับ เวลาที่เขาออกดอกนะครับ ก็จะมีลักษณะที่โน้มลงนะครับ เพราะว่าสายพันธุ์นี้จะออกดอกเป็นช่อนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการตัดแต่งกิ่งแทนนะครับ ถ้าผมมีเวลาผมจะทำโครงให้เขาเลื้อยนะครับ แล้วก็จะมาทำคลิปให้ชมอีกทีนะครับ อันนี้เป็นภาพจากคลิปที่แล้วนะครับ ของต้นกุหลาบต้นนี้ จากที่ผมตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปนะครับ ลักษณะของต้นเดิมก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ กดปุ่มติดตามช่อง B House Channel ตรงนี้นะครับ และก็กดปุ่มรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครได้ที่นี่ ช่อง B House Channel ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมครับ